การเข้าสู่ระบบ เหมือนกันกับระบบบริการการศึกษาค่ะ ไปที่แถบงานทะเบียน เลือกเมนูลงทะเบียนเรียน เพิ่มข้อมูลรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียน โดยการพิมพ์รหัสวิชาหรือชื่อวิชา และกดปุ่มค้นหารายวิชาค่ะ เมื่อเจอรายวิชาแล้ว กดที่ไอคอนรูปตะกร้า เพื่อเลือกรายวิชาที่ต้องการลงทะเบียนเรียน จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมากดปุ่ม ตกลง เมื่อเพิ่มรายวิชาจนครบแล้ว กดปุ่มตรวจสอบการเลือกวิชาค่ะ ระบบจะแสดงผลการตรวจสอบ หากเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม ตกลง ตรวจสอบข้อมูลผลการเลือก รายวิชาและค่าใช้จ่าย กรณีที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว กดปุ่ม ยืนยันการลงทะเบียนเรียน จะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมากดปุ่มลงทะเบียน หลังกดยืนยันแล้วกดกลับไปหน้าแรกหรือชำระเงิน เมื่อดำเนินการถึงหน้านี้คือการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วค่ะ วิธีการชำระเงิน เลือกได้ 3 วิธีคือ ชำระเงินผ่าน K Plus ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารและชำระด้วยบัตรเดบิตเครดิต วิธีการชำระเงินผ่าน K Plus กรอกหมายเลขมือถือ ที่ผูกกับ K Plus แล้วกดยืนยัน ระบบจะส่งรายการค่าใช้จ่าย ไปยัง K Plus สามารถดำเนินการจ่ายได้เลย วิธีการชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องชำระ และธนาคารที่สามารถชำระได้ เลือกได้ 3 วิธีคือ แสดงบาร์โค้ด แสดง QR Code หรือจะดาวน์โหลดใบเสร็จ เพื่อไปยื่นชำระที่ธนาคารก็ได้เช่นกันค่ะ วิธีสุดท้ายคือการชำระเงินผ่าน บัตรเดบิตเครดิต กดเลือกที่ Pay Now จากนั้นกรอกข้อมูลของบัตรให้ถูกต้อง แล้วกดชำระเงินได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการชำระเงินแล้วค่ะ